ประมาณ 635.400 กรัม ขึ้นรูปสลักด้วยลายแก้วชิงดวงลงยาสีเขียว ประดับดอกประจำยามลงยาสีแดง ที่มุมฐานและกลางฐานรวมทั้งสิ้น 16 ดอก เหนือลายแก้วชิงดวงเป็นมุมกลม เป็นมุกกลมลงยาสีแดง เหนือมุกขึ้นมาเป็นลายเส้นลงยาสีเขียว ชั้นบนสุดสร้างไว้ในลักษณะของกำแพงบัวลงยาสีแดง ฐานพระโกศชั้นที่สองยังคงรูปลักษณ์อยู่ในทรงแปดเหลี่ยม ในชั้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 14 เซนติเมตร ใช้ทองคำหนัก 567.500 กรัม ส่วนล่างสุดของฐานชั้นนี้เป็นลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือขึ้นมาสลักลวดลายไว้ด้วยลายแข้งสิง มีลายดอกผ้าลงยาสีเขียวอยู่รอบๆแข้งสิง เหนือแข้งสิงสลักไว้ด้วย ลายรังผึ้งลงยาสีเขียว บนสุดของชั้นนี้คงประดับไว้ด้วยกำแพงบัว ลงยาสีแดงเรียงรายอย่างได้ระเบียบและสวยงามยิ่ง เกริ่นกล่าวมาถึงจุดนี้ก็คงต้องติดค้างท่านผู้ชมไว้อีก อดใจไว้รอชมในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งจะเสนอให้ท่านผู้ชมในส่วนของฐานพระโกศชั้นที่3ต่อ
รัชกาลที่ 7 พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งจะเริ่มที่ฐานพระโกศชั้นที่ 3 รูปลักษณ์ยังคงไว้ในทรงแปดเหลี่ยม เส้นผ่าศูนย์กลางยาว 12 เซนติเมตร ใช้ทองคำหนัก 306.000 กรัม ล่างสุดของฐานชั้นนี้ คงไว้ด้วยลายเส้นลงยาสีเขียว ประดับตกแต่งไว้ด้วยลายดอกประจำยาม พื้นลงยาสีเขียว เหนือดอกประจำยามเป็นลายหยดน้ำและลายดอกเทศกลาย กลางดอกเทศลงยาสีแดง เหนือดอกเทศลงยาเส้นสีเขียว ชั้นบนสุดคงไว้ด้วยกำแพงบัวลงยาสีแดง เพียงแต่ในชั้นนี้ได้เพิ่มกำแพงบัวเป็นสองซ้อนงดงามยิ่ง ฐานชั้นที่ 4 มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว 10 เซนติเมตร ใช้ทองคำหนัก 330.500 กรัม ขอบล่างเป็นลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือขึ้นมาด้านข้างตีโค้งลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยว สลักสลาไว้ด้วยลายบัวหงายลงยาสีแดง สูงขึ้นไปคงไว้ด้วยกำแพงบัวลงยาสีแดง ส่วนยอดของชั้นนี้ประดับไว้ด้วยดอกไม้ไหวประดับเพชรจำนวน 24 ช่อโดยรอบ ใช้เพชรขนาด 20 สตางค์ 24 เม็ด เพชรขนาด 7 สตางค์ 24 เม็ด เพชรขนาด 3 สตางค์ 192 เม็ด ประกายเพชรที่ประดับอยู่นี้ได้ขับรัศมีอันแวววาวสว่างไสวอันวิจิตรจนมิอาจจะหาที่เปรียบได้ วันนี้คงยุติไว้เพียงนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะรายงานถึงส่วนก่อสร้างขององค์พระโกศโปรดคอยติดตามชมนะครับ องค์พระโกศแยกออกเป็นสองส่วน คือชั้นนอกส่วนหนึ่งกับชั้นในอีกส่วนหนึ่ง ชั้นนอกคงลักษณะแปดเหลี่ยมอยู่ขนาดกว้าง11เซนติเมตรสูง19เซนติเมตรเมื่อรวมกับฐานทั้ง4ชั้นและฝาพระโกศแล้วจะสูงถึง65เซนติเมตรสำหรับองค์พระโกศนั้นใช้ทองคำหนัก977กรัมด้านนอกเป็นลายกลีบบัวด้านในกลีบบัวลงยาสีแดงตลอดทั้งองค์ชั้นในเป็นทรงแปดเหลี่ยมทำด้วยเงินหนัก 560.8 กรัมส่วนพระอบที่จะบรรจุพระบรมอัฐินั้นทำด้วยหินอ่อนสีเทา ผ่านไปที่ฝาพระโกศชั้นที่1ซึ่งแบ่งออกเป็น2ช่วงเช่นกันช่วงแรกเป็นลายบัวคว่ำลงยาสีแดงเหนือลายบัวคว่ำเป็นเหลี่ยมมีดอกเทศประดับเพชร16ดอกใช้เพชรขนาด7สตางค์128เม็ดขนาด30สตางค์16เม็ด ขั้นด้วยดอกประจำยามประดับเพชรขนาด7สตางค์32เม็ดจำนวน32ดอก ส่วนช่วงที่2จับกันตั้งแต่ขอบพื้นฐานเป็นลายเส้นลงยาสีเขียวเหนือขอบลายเส้นเป็นลายบัวหงายลงยาสีแดงส่วนพื้นเป็นลายเส้นลงยาสีเขียวสูงขึ้นไปเป็นกำแพงบัวประดับเฟื่อง8อันใช้เพชรขนาด40สตางค์8เม็ดขนาด20สตางค์16เม็ดขนาด15สตางค์16เม็ดขนาด7สตางค์8เม็ดขนาด3สตางค์160เม็ดขนาด 1.5 สตางค์32เม็ด ที่ผู้ห้อย8อันใช้เพชรขนาด2สตางค์56เม็ดขนาด3สตางค์24เม็ดขนาด4สตางค์8เม็ดขนาด7สตางค์8เม็ดขนาด20สตางค์8เม็ด สำหรับระยะ56อันใช้เพชรขนาด7สตางค์24เม็ด ขนาด4สตางค์16เม็ดขนาด3สตางค์16เม็ดขนาด2สตางค์16เม็ด วันนี้คงต้องยุติไว้เพียงนี้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้พระบรมราชินีในรัชกาลที่7ที่กรมธนารักษ์ดำเนินการ ในส่วนของการก่อสร้างฝาพระโกศชั้นที่2ในชั้นนี้ ขอบพื้นฐานเป็นลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือขอบเป็นลายกลีบบัวลงยาสีแดง เหนือกลีบบัวขึ้นมาเป็นหยดน้ำลงยาสีแดง ถัดขึ้นมาคงเป็นกำแพงบัวลงยาสีแดง ในส่วนบนนี้ประดับดอกไม้ไหวประดับเพชรขนาด20สตางค์24เม็ดไว้ใน24ดอก และประดับเพชรขนาด5สตางค์จำนวน192เม็ด ส่วนที่ฝาพระโกศชั้นที่3ขอบพื้นฐานยังคงเป็นลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือขึ้นมาเป็นลายสลักบัวหงายลงยาสีแดง บนสุดของชั้นนี้เป็นกำแพงบัวลงยาสีแดง แม้จะไม่ได้ประดับเพชรไว้ในชั้นนี้ แต่ก็ยังคงมีความงามตามศิลปะไทยๆอยู่มาก ที่ฝาพระโกศชั้นที่4ยังคงลายเส้นลงยาสีเขียวไว้ในชั้นฐาน ถัดขึ้นมาเป็นลายบัวลงยาสีแดง ส่วนที่กำแพงบัวลงยาสีแดงนั้น ประดับดอกเทศประดับเพชรทั้ง24ดอก ใช้เพชรขนาด5สตางค์128เม็ด ขนาด20สตางค์อีกจำนวนหนึ่ง สูงขึ้นไปเป็นกำแพงบัวลงยาสีแดง สำหรับที่ฝาพระโกศชั้นที่ 5 รูปลักษณ์ยังคงไว้ด้วยลายเส้นลงยาสีเขียวในชั้นฐาน สูงขึ้นมาคงเป็นลายบัวหงายลงยาสีแดง ที่กำแพงลงยาสีแดงนั้น ประดับไว้ด้วยดอกไม้ไหวประดับเพชร16 ดอก ใช้เพชรขนาด12 สตางค์16 เม็ด ขนาด3 สตางค์128 เม็ด อดใจรอชมต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งขอเริ่มกันที่ฝาพระโกศชั้นที่ 6 จากขอบพื้นฐานล่าง มีลายเส้นลงยาสีเขียวเด่นทีเดียว สูงขึ้นมาเป็นบัวกลุ่มเครื่องยอดลงยาสีแดง บนสุดเป็นกำแพงบัวลงยาสีแดง ส่วนที่ฝาพระโกศชั้นที่ 7 นั้น คงไว้ด้วยลายเส้นลงยาสีเขียวที่ฐานล่าง มีดอกเทศประดับเพชรอยู่ทั้ง8 ดอก ขั้นดอกด้วยขอบกลมฝังเพชรระหว่างดอกทั้ง8ด้วยเพชรขนาด12 สตางค์16 เม็ด ขนาด3 สตางค์48 เม็ด สำหรับที่ฝาพระโกศชั้นที่ 8 ขอบพื้นคงไว้ด้วยลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือขึ้นมาเป็นบัวหงายลงยาสีแดง ประดับด้วยดอกไม้ไหวประดับเพชรขนาด12 สตางค์ใน8 ดอก เหนือขึ้นไปเป็นกำแพงบัวลงยาสีแดง เลยไปถึงฝาพระโกศชั้นที่ 9 จะเห็นว่าลายเส้นลงยาสีเขียวยังคงอยู่ เหนือขึ้นมาเป็นบัวลงยาสีแดง บนสุดเป็นกำแพงบัวลงยาสีแดงเช่นกัน วันนี้ยุติลงตรงนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ราชินีรัชกาลที่ 7 ที่กรมธนารักษ์ดำเนินการ ในส่วนของฝาพระโกศที่เรียกว่า บัวชั้นรองปรี ที่ขอบพื้นเป็นลายเส้นลงยาสีเขียว เหนือลายเส้นเป็นดอกเทศประดับเพชรขนาด7 สตางค์จำนวน16 ดอก เหนือบัวชั้นรองปรี ประดับพุ่มข้าวบินประดับเพชรขนาด20 สตางค์8 เม็ด ขนาด12 สตางค์8 เม็ด ขนาด7 สตางค์4 เม็ด ขนาด3 สตางค์12 เม็ด ในส่วนยอดนี้ ยังมีฉัตรทองคำอีกองค์หนึ่ง ฉัตรนี้ใช้แทนพุ่มข้าวบิน ฉัตรนี้มีลักษณะโปร่งมีทั้งหมด7 ชั้น ทำด้วยทองคำหนัก 232.9 กรัม ท่านผู้ชมครับ เราได้เสนอการก่อสร้างพระโกศพระบรมอัฐิสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 มาจบสิ้นแล้วนะครับ พระโกศที่จัดสร้างนี้ใช้ทองคำประมาณ5 กิโลกรัม เพชรที่นำมาประดับตกแต่งตลอดทั้งองค์พระโกศ ใช้จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1,456 เม็ด